สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิงหางบั้งไฟครับผม สวัสดีครับอาจารย์สร้างครับทีมงานไหนครับมื้อนี้ สอสมานดีนะครับผม รอลุ้นรอเชียร์สอสมานดีนะครับผมมาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับสอสมานดี รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ไอ คิวไหนครับ อ๋อพร้อมจุดเลยบั้งไฟบ่ยังมีคิวครับ ตอนนี้กำลัง ล้างหูอยู่นะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์ครับสอสมานดีนะครับผมบั้งแรกของปีวะครับ บั้งแรกของปีนะครับผมโอ้บ่ต้องตื่นเต้นครับบ่ต้องตื่นเต้นผมก็ฮอกกระทายครั้งแรกคือกัน <laughs> ต่างคนต่างไม่เคยนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม เอามารอลุ้นรอเชียร์ครับสอสมานดีฝากในอ้อมอกอ้อมใจครับ รับงานประเภทนี้อยู่บ่ครับ รับนะครับผมมือนี้แหละครับที่ฝากซื้อฝากเสียงไว้กับพี่กับน้องนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ขอให้ร่ำรวยมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับลุงหลอด FC รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ